หลังจากที่เราชุบแข็งเสร็จแล้ววันนี้เราจะมาทำด้ามกันนะครับ แล้วก็เตรียมไม้ครับ ไม้ที่มีอยู่นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งหรือไม้อะไรก็ได้ก็แล้วแต่พี่ๆจะมีใช้กันนะครับ ส่วนผมมีไม้ประดู่ครับ ซึ่งมันมีอยู่แล้วในช็อปนะครับ ก็วัดทีละฝั่งครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็มาฝั่งขวา หลังจากวัดเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการตัดครับ ด้วยเลื่อยแบบต่างๆ พี่จะใช้เลื่อยตัดเหล็กเลื่อยมืออะไรก็ได้ ให้มันออกมา2ชิ้นครับ ก็เป็นการตัดแบ่งเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ พอตัดเสร็จแล้วก็จะทำการเจาะรูนะครับ รูยึดหมุดนะ เพราะว่าเราต้องมีหมุดทั้งสองด้าน ก็เจาะทีละฝั่งเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ไปฝั่งขวา การเจาะหมุดเนี่ยต้องเจาะให้ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงมันก็จะเอียงนะครับ หมุดมันก็จะคดนะครับ มันก็จะใส่ยากในขั้นตอนต่อไปนะครับ พอใส่เจาะหมุดได้แล้วเราก็เอาหมุดใส่2ตัวพร้อมกับใบมีดนะครับ เพื่อเป็นการยึดไว้ก่อนเป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการปาดในส่วนที่มันเกินออกมานะครับ ใช้เครื่อง KMG ปาดเลยครับ ปาดไม่ต้องถึงเหล็กก็ได้ หรือว่าปาดให้มันถึงเหล็กเลยก็ได้นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆไถไป ใครมีตะไบบุ้งก็ไถไปเรื่อยนะครับ ระวังไม้แตกด้วย แต่ว่ามีเครื่องสายพานแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อย ใช้เวลาไม่นานครับไถส่วนนู้นส่วนนี้ให้มันได้คร่าวๆก่อนนะครับ อย่าไถไปเยอะ เดี๋ยวมันจะเล็กมันจะบางลงไป ด้ามมันจะไม่สวยนะครับแล้วคราวนี้ก็จะมาทำการปาดด้านหน้านะครับ ปาดด้านหน้าระหว่างหน้าด้ามกับใบ จะมีวิธีในการมาร์กตำแหน่งจุดให้เรารู้ได้ว่าตรงด้านหน้าของเรามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ต้องปาดดูก่อน ปาดขอบปาดอะไรให้มันเสร็จก่อน ทำตามขั้นตอนให้มันเรียบร้อยนะครับ อย่าข้ามขั้นตอน เดี๋ยวมันจะพลาด <laughs> ปาดได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ถอดออกมาฝาหนึ่งก่อนครับวาดตำแหน่งหน้าด้ามปึ๊บใช้ปากกาเคมีก็ได้ แต่มันจะลบออกยากครับวาดตำแหน่งเสร็จปุ๊บนี่ดึงออกมาเลยครับ แล้วก็วาดฝั่งนี้ ฟืบกำหนดเส้นหน้าด้ามนะ ทีนี้เราถอดออกมาจากใบมีดครับ เอาใส่หมุดไว้นะ แล้ว คราวนี้ก็วาดตำแหน่งทั้งสองด้าน เพื่อให้เรา ไปปาดหน้าด้ามทีเดียวทั้งสองอันเลยครับ นะ ขั้นตอนนี้เราจะปาดจนกว่า มันพอดีแล้วก็เก็บความเรียบร้อยของหน้าด้ามด้วย ก็จะเปลี่ยนเบอร์สายพานไป ตั้งแต่เบอร์ 40 ถึง 120 แล้วก็ขัดเก็บงานให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ มาทำขั้นตอนในการใส่กาว กาวที่ใช้ก็เป็นกาวที่ สามารถยึดเกาะได้ดีนะครับ แล้วแต่พี่ก็แล้วกันจะหาเอา ผมใช้ยี่ห้อนี้นะ ดูเอาเองนะ ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร เพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มันก็จะเป็นกาวอีพ็อกซี่แห้งช้าครับ ซึ่งสามารถยึดเกาะได้ดี และสามารถทนความร้อนได้ด้วยนะครับ ก็ ใช้ 2 ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทาในส่วนของด้ามไม้นะครับ ถ้าจะไปทาด้ามเหล็กก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเลอะหน่อยครับ แต่เราก็เอามาทาในส่วนของด้ามไม้ให้มันเลอะน้อยลงหน่อยนะครับ ทาฝั่งซ้ายแล้วก็มาทาฝั่งขวานะครับ อย่าทาผิดด้านนะครับ เดี๋ยวมันจะประกับ กาวอยู่ด้านนอกครับ เลอะมือยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ ทีนี้พอเราทาทั้งสองฝั่งเสร็จแล้ว ก็เอากาวใส่หมุดบ้างนะครับ ใส่ด้านท้ายก่อนใส่ไปรูเดียวก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่ไปเยอะนะครับ ถ้าใส่หมุดไปเลยทีเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ ทีนี้ใส่ไป2ตัวครับ หาตำแหน่งได้หมดแล้วก็จะเข้าที่เข้าทางแล้วครับ แล้วทีนี้เราจะใส่ได้ทั้ง3ตัวหรือ4ตัว8ตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่จะเจาะหมุดมาเท่าไหร่ ทีนี้ก็หนีบด้วยไฟไกลครับ พอหนีบเสร็จแล้วเราก็เก็บ กาวนะครับเก็บความเรียบร้อยเช็ดหน้าด้ามให้ดีเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ ปล่อยพักทิ้งไว้จนกว่า กาวมันจะเซ็ตตัวแล้วเราค่อยมาปาดด้ามอีกทีนะครับ ช่วงเวลานี้จะรอ นานหน่อย อาจจะเป็นช่วงเย็นๆผมจะมาปาดด้ามให้ดูนะครับว่า ลักษณะการปาดด้ามเป็นยังไงนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ